สวัสดีครับ สวัสดีครับ แม่ๆ FC ครับผม โอ้ วันนี้มอมแมมหมดเลยครับ เล่นโคลนนะครับ เล่นโคลนมอมแมมหมดเลย เด็กชายพลเฮา เด็กชายพลเล่นโคลนมอมแมมหมดเลยนะครับ นี่ ฟานวีดล้างตั้งนานแล้ว ดู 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 ชอบไปหอม ชอบไปหอม ชอบออเซาะ ที่ออเซาะ เอา <coughs> เอาลูก ชอบออเซาะ ดู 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 คราง ครางหาแม่มะนาว เอาลูก เอา ฟานวีดขัดหล่อๆ เลยวันนี้ ขัดดีๆ หน่อย นั่น อาบน้ำขัดตัว ดูสิ ไปเล่นโคลน ไปเล่นโคลน ล้างตั้งนานแล้วยังไม่หมดเลย เนื้อตัวเริ่มอ้วนแล้วนะครับผม อ้วนแล้ว เจ้าเด็กอ้วน เด็กอ้วนน่ารัก <coughs> ชาย เออ ชาย ชาย อ้าว ใช่นี่ ฟ้าวสิไปหาแต่เขาได้นี่ เดี๋ยวดู สิฟ้าวไปหาแต่แม่มะนาวได้นี่ อ้าว อ้าว เกินไป เดี๋ยวนี้ เกินไป เกินไปแล้วนี่ สิฟ้าวไปหาแต่แค่มะนาว ดู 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 เกินไปแล้วหัวหน้าเขาว่า นี่ สิฟ้าวไปหาแต่แม่มะนาว ดู เห็นเขาบ่ เห็นเขาบ่ได้เลย ติดเขามากเลยครับผม ติดแม่มะนาวมากเลย ตอนนี้ติดแม่มะนาวมากเลย โอ้ ไม่เห็นเขาแป๊บเดียวนะครับผม ร้องหาเขาเลย ดูครางนะนี่ คราง ครางหาคุณแม่มะนาวเนาะ <coughs> เอาลูกเฮา ดู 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 จะไปอย่างเดียว ดูขนาดนอนยังเลื่อนตัวเลยนะ ขนาดนอนยังเลื่อนตัว เตรียมตัว ขนาดนอนนะนี่ ขนาดนอนอยู่นี่ก็เทิบไปเทิบไปได้นี่ อ้าว อีเทิบไปไสแล้วนี่ เออว่ะ มาถืกให้บ่อยู่ได้นี่ ฮ้าว สิไปหาหยังแต่เขาแท้ ดื้อแฮงหาเลยเดี๋ยวนี้ ดื้อแฮงพูดไม่ฟังเลยเดี๋ยวนี้ เออ เจอดุแล้วคือจังอยู่บัดทีนี้ ฮะ เออ ขัด ขัด บ่ ฟานวีดขัดตัวให้ยังรออยู่นี่ วันที่ 6 ก็จะแต่งตัวรอให้ เอาเดี๋ยว เอาละ เอา
เอานี่
การพรานวิทย์ขัดทุกซอกทุกมุม ขัดเพื่อให้ลูกชายรูปหล่อ ขัดทุกซอกทุกมุมเลย ดู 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 ขนาดใต้ท้องก็ ไอ้หัวใต้หางก็ขัด
เอา นิ่ง
เอาลูกเอา เอายืนไป เมื่อยละ ดนละ ยืนดนละ เอาลูกเอา เอา ถอย เออ ให้เขาจับก่อน ให้จับในมือก่อน เอา ถอย ได้ขัดให้มันงามๆ ชัยพล ช้างน้อยเมืองอุทัย เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นช้างน้อยเมืองสุรินทร์
ถอย
ถอยลูกถอย มันเปิดด่านถนนนำเด้ แหม ดูวะ ดูวะ ดูทั่ว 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 หางยังเปื้อนอยู่เลย หางยังเปื้อนอยู่เลยนี่ ดูนี่ หางยังมีแต่ดินเลยนี่ หางสวยครับผม หางสวยเนาะ หนุ่มเมืองอุทัย ดูพรานวิทย์ขัดตัวให้อย่างหล่อๆ เลย แปรงขัดให้หล่อๆ เลย เด็กชัยพล
เอา นิ่ง
ข้างหายังเขา ขัดเอาเลขบ่เนี่ย ขัดคักแท้ พรานวิทย์ เอาลูกเอา เอาลูกเอา ดากเต็มอยู่ ดากขี้ตม ขี้ตมดินเหนียวพร้อมนะเพิ่นนี่ เอาลูก ขัดทุกซอกทุกมุมเลย ควานวิทย์จะขัดเอาเลข ให้ถูกรางวัลที่ 1 วะ ขัดเอาเลขรางวัลที่ 1 วะ ว่า โอ้ ควานวิทย์ขัดหล่อ
มาพี่
เอาลูก เอา ฮะ ไปข้างหาเขาทำไม โอ้ ควานวิทย์ขัด ขัด ขัดอย่าง โอ้ จะให้มันหล่อมื้อเดียวเลยบ่ ขัดอย่างหล่อเลย ดู ดู ควานวิทย์ขัด งามคักเลย <coughs> โอ้
เบิดน้ำ
โอ้ นั่น แม่มาแล้วพุ้น ข้างหาหลาย เมื่อคืนนี้หลุดนะ เมื่อคืนนี้แม่มะนาว เมื่อคืนนี้แม่มะนาวหลุด หลุด
โซ่ขาด
ไม่ได้ล่ามเลย โซ่ขาดเลย มานอนอยู่กับน้องถุงทองทั้งคืนเลยเมื่อคืนนี้ มานอนด้วยกัน มาเฟือกัน โอ้ แม่มะนาวมาพอดี ครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามช่องพลายถุงทองของเราครับ